สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าทุกๆท่านครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ JinAomsin ครับ วันนี้สีสันสดใสนิดนึงนะครับ พอดีผมอยากให้มันเป็นวันสดใสวันเริ่มแห่งวันเริ่มต้นใหม่นะครับ แล้วก็ก่อนเข้ารายการนะครับ ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิต สุขภาพกายแข็งแรงนะครับ วันนี้ผมจะพามาเปิดกล่องนะครับ เป็นกล่องที่สั่งมาจาก Lazada นะครับคุณผู้ชม กล่องนี้เป็นสมุนไพรครับ สมุนไพรตัวนี้ถ้าดูแล้วนะครับ อยากให้ท่านที่ดูลองคิดเอาไปปลูกดูนะครับ แล้วก็เอาไปทำเป็นธุรกิจดู เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูว่าทำไมมันถึงเอาไปทำเป็นธุรกิจได้ เพราะว่า เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิด ยิ่งสำคัญมากๆ เราต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายเราให้แข็งแรงให้สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าสมุนไพรตัวนี้คืออะไรครับ ผมจะแกะกล่องให้ดูแล้ว นะครับ สั่งมาเมื่อวานนะครับ แต่ยังไม่แกะ อยากแกะให้ทุกท่านดูไปพร้อมๆกันเลย ตัวนี้เขาขายออนไลน์นะครับ ใน Lazada ใน Shopee มีหมดครับเนี่ย อันนี้ ที่สั่งนะครับ น่าจะเป็นกระถางมาเลยนะครับ ราคาก็ถือว่าโอเคนะ ไม่แพงมาก โอ้ สวยงามมากครับ พอจะดูออกหรือยังครับว่ามันคืออะไร ตอนนี้ผมถ่ายเสร็จผมก็จะไปปลูกต่อเลยนะครับ แล้วก็จะมาสาธิตการกินให้ดู โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับคลิปนี้ แล้วก็คนที่อยากปลูกขายเป็นธุรกิจครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด แต่ผมจะบอกแนวทางในการเอาไปขายนะ สวยครับคุณผู้ชม ตัวนี้คือหญ้าไผ่น้ำนะครับ นี่ครับ หญ้าไผ่น้ำนะครับคุณผู้ชม มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนนะครับ ประเทศจีนกินเป็นทั้งผักทั้งยามาแล้วหลายพันปีนะครับ ช่วยเรื่องโรคไต นิ่วในไต ไตเสื่อม ไตระยะสุดท้าย แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องปัสสาวะขุ่นมัว ปัสสาวะเป็นเลือด ปัสสาวะมีกลิ่น หรือรวมๆเลยคือปัสสาวะพิการนะครับ ใช้หญ้าไผ่น้ำนี่แหละครับคุณผู้ชมตัวเดียวเลย จะต้มกินก็ได้ จะกินเป็นผักก็ได้ แล้วก็แบบแคปซูลก็มีขายครับ เดี๋ยวนี้คือแบบดังมากฮือฮามากเลยนะครับ แล้วก็บางคนเขาก็เอาไปขยายพันธุ์ปลูกเป็นธุรกิจเลยครับ ราคาหน้าสวนนะครับ ราคาส่งหน้าสวน บางสวนกิโลกรัมละ70 บาทครับ ราคาปลีกนี้ผมยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปต้มให้ดูนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังก่อนเนาะว่าทำไมถึงปลูกเป็นธุรกิจได้ทำไมถึงน่าสนใจปลูกแล้ว อาจมีสิทธิ์รวยได้นะครับ คุณผู้ชมครับจากการศึกษาหาข้อมูล ผู้ป่วยโรคไตในประเทศไทยมีประมาณ 8 ล้านคนเลยนะครับ อยู่ในภาวะไตวายนะครับ ประมาณ 100,000 ถึง 200,000 คนนะครับ เห็นไหมทำไมถึงน่าสนใจ เพราะว่าสังเกตดูในหมู่บ้านของท่าน ในอำเภอของท่าน ต้องมีคนที่ป่วยเป็นโรคไตอยู่แล้ว แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องนิ่วเรื่องปัสสาวะนะครับ หญ้าไผ่น้ำน่าสนใจมากๆครับ ขยายพันธุ์ง่าย ลองไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ใน YouTube เขาจะมีสอนวิธีปลูก แล้วก็วิธีแปรรูปทำอาหาร แล้วก็เอาไปทำเป็นชาได้ครับ ชาแบบแห้งจะต้มแบบแห้งแบบสดก็ได้ เนี่ยขนาดใน Lazada ยังมีนะครับผมสั่งจาก Lazada นะครับ แล้วก็ไปเปิดดูใน Shopee ก็มีผู้ป่วยโรคไตห้ามพลาดเด็ดขาด วิธีต้มน้ำหญ้าไผ่น้ำที่ถูกต้อง วิธีกินที่ถูกต้องนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวยังไงขอเตรียมของก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง ผมจะเด็ดหญ้าไผ่น้ำไปล้างก่อน ก่อนที่เราจะมาต้ม แต่ตอนนี้คือเป็นการสาธิตนะครับ ไม่ได้เป็นการต้มในปริมาณที่เยอะครับ เพราะว่า ไผ่น้ำที่ผมสั่งมาหญ้าไผ่น้ำที่สั่งมานี่ก็คือปริมาณมันยังน้อยอยู่นะครับ ถ้าจะต้มตามที่เขาบอกก็คือ 4 กรัมนะครับ ต่อน้ำประมาณ 4 ลิตรนะครับคุณผู้ชม บางคนก็ใช้ 3 ลิตรก็ได้ถ้าอยากให้เข้มข้นนะครับ หญ้าไผ่น้ำ 4 ขีด ไม่ใช่ 4 กรัมนะครับ น้ำเปล่า 4 ลิตร เคี่ยวประมาณ 20-25 นาทีนะครับ มาเดี๋ยวผมจะเด็ดเอาไปต้มให้ดูก่อน วิธีเด็ดง่ายๆนะครับ เด็ดเป็นก้านเลยอย่างนี้ นี่นะครับ เด็ดเป็นก้านอย่างนี้เลย เอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะ 4 ขีดนะครับ ต่อน้ำ 4 ลิตร มีคนถามว่าทำไมถึงใช้น้ำเยอะจัง มันสามารถเก็บไว้ได้นะครับ สามารถเก็บไว้ทานได้ใส่ตู้เย็นได้ครับ น้ำเขาก็เป็นสีม่วงสวยมาก เดี๋ยวยังไงผมเอาไปล้างก่อนนะ เดี๋ยวมาครับ คุณผู้ชมครับหม้อตัวเดิมครับ ใช้หม้อตัวเดิมนะครับที่เคยต้มให้ดูหลายๆคลิปนะครับ วันนี้ก็ ใช้เพียงแค่3ก้านก่อนนะครับ3ก้านก่อนที่ผมเด็ดมาเมื่อกี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วอันนี้คือการสาธิตให้ดูนะครับถ้าของจริงก็คือใช้4ขีดหญ้าไผ่น้ำ4ขีดแบบสดนะครับ ถ้าแบบแห้งน่าจะประมาณ 20-15 กรัมครับ แล้วก็น้ำนะครับ4ลิตรเหมือนเดิม น้ำ4ลิตรเหมือนเดิมแต่วันนี้ผมจะต้มแค่ลิตรเดียวนะครับเอาน้ำลิตรเดียวต้มให้ดูเป็นการสาธิตให้ดูแล้วจะชิมให้ดูด้วยแล้วก็ให้สังเกตดูน้ำของเขานะครับแล้วก็วิธีกินที่ถูกต้องด้วยมาดูกันเลยครับจะได้ไม่เสียเวลา เอาหญ้าไผ่น้ำลงแล้วนะครับ ตามด้วยน้ำ ของผม1ลิตร น้ำสะอาดน้ำเปล่านะครับ รอประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะครับบางคนก็ต้มถึง 25 นาทีแล้วแต่เรานะครับถ้าสีมันออกเป็นสีม่วงจัดๆแล้วก็สามารถกินได้ครับบางคนต้มถึง 1 ชั่วโมงก็มีครับแล้วแต่ความเข้มข้นแล้วก็ปริมาณของหญ้าที่เราต้มลงไปนะครับ นี่ครับรอไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเอานี้ให้ดู เมื่อวานผมพา ดองเหล้าลำไยนะครับตัวนี้เป็นยา แก้เข่าข้อเสื่อมกระดูกนะครับแล้วก็คนที่ปวดข้อปวดเข่าตัวนี้ช่วยได้เลยนะครับแล้วก็ยังมี สมาชิกบางท่านนะครับมาแนะนำว่า ดองลำไยนี่แหละครับเมล็ดลำไยของเราดองกินเพื่อบำรุงกำลังแล้วก็ทำให้ชูกำลังมีแรงทำงานมีกำลังเยอะขึ้นนะครับสามารถกินได้ด้วยครับ สีออกสวยงามมากเลยเหลืองมากครับ เดี๋ยวรอครบ7วันนะครับเราค่อยมาทาให้ดูว่า สรุปแล้วแบบ กลิ่นจะเป็นยังไงแล้วก็ ความรู้สึกจะเป็นยังไงถ้าเวลาเราเอาไปทาตรงที่เราปวดนะครับ สงสัยปริมาณของหญ้าไผ่น้ำจะไม่พอนะครับเพราะว่า ตอนแรกผมเอาลงไป4ก้าน แล้วเด็ดลงไปอีก4ก้าน น้ำก็ยังไม่เป็นสีม่วงพอหรืออาจจะรอปล่อยให้เย็นก่อนนะครับแล้วค่อยเอามาดื่มได้ช่วงนั้นก็อาจจะกลายเป็นสีม่วงแต่นะครับ พยายามต้มตามปริมาณที่บอกนะครับน้ำ4ลิตรแล้วก็หญ้าไผ่น้ำ4ขีดครับ หญ้าไผ่น้ำสด4ขีดถ้าเป็นแบบแห้งก็ประมาณ20กรัมครับวิธีกินให้ถูกต้องก็คือ ต้องล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็เอามาต้ม ต้มเสร็จปุ๊บตามปริมาณที่ผมบอก ถ้าเรากินยาแผนปัจจุบันที่เกี่ยวกับโรคไตอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาชนิดอื่นเพื่อแก้โรคอื่นก็ได้ หญ้าไผ่น้ำนี้ยังกินไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะขับพวกยาออกมาหมดทุกอย่างเลย ประสิทธิภาพก็จะลดลง แล้วก็เราก็จะไม่เห็นผลนะครับ ถ้าเรากินยาแผนปัจจุบันของคุณหมออยู่เนาะ แต่ถ้าไม่ได้กินแล้ว หรือว่าเว้นระยะไปก็กินได้ครับ กินได้หลายแบบหลายวิธีครับ แต่วันนี้ก็ผมพามาดูการต้มนะครับ ถ้าจะเอาใส่ขวดแบ่งไว้ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ให้เขาทิ้งตัวเย็นก่อนนะครับ แล้วค่อยเอามากรอกใส่ขวด เราจะเอาใส่แบบร้อนๆนี้ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวขวดละลายเนาะ เผื่อมีคนไข้มีญาติพี่น้องที่อยู่แถวนี้นะครับ ที่มีอาการเกี่ยวกับโรคไต มีแน่นอนครับ เยอะมากญาติผมหลายคนก็ยังเป็นโรคไตอยู่ คนรู้จักหลายคนก็เป็นโรคไต หรือคนที่ยังไม่เป็นโรคไตก็กินได้ครับ กินเพื่อบำรุงไตแล้วก็ทำให้ปัสสาวะเราสะอาดขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ไปตรวจก่อนก็ได้ครับ ไปตรวจค่าไตไปตรวจเลือดก่อน ดูการทำงานของไตตัวเองก่อน ว่าไตเรามันเสื่อมไหม หรือว่าไตเรายังแข็งแรงอยู่หรือเปล่านะครับ ก่อนจากกันคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ อย่าลืมนะให้น้ำเป็นสีม่วงนะครับ ถึงจะใช้ได้ ตอนนี้คือปริมาณเขาไม่ถึงครับ กะว่าจะเอามาปลูกนะครับ แต่ก็เริ่มเป็นสีม่วงนิดนึงแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับ ที่ต้มไป เริ่มเป็นสีม่วงแล้ว อันนี้ผมก็จะเก็บไว้กินนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเรากินอาหารบางอย่างหรือก็เครื่องดื่มบางอย่างนะครับ กินในปริมาณที่เยอะติดต่อกัน มันอาจจะทำให้ปัสสาวะเรามันมีกลิ่นนะครับ แล้วก็มีสีที่เหลืองข้นจนมากเกินไป เริ่มเป็นสีชมพูนิดนึงแล้วครับ รสไม่มีครับ รสจืดมากเลย เหมือนกินน้ำธรรมดาครับ ไม่มีรสชาติอะไร คนที่สนใจจะปลูกเป็นธุรกิจนะครับ วิธีปลูกง่ายๆนะครับ หญ้าไผ่น้ำตามชื่อเขาเลยเขาชอบน้ำนะครับ แล้วก็มีแสงรำไร ไม่เป็นแสงแดดจ้านะครับ ถ้าเราจะปลูกตรงที่โล่ง ปลูกในปริมาณที่เยอะ ก็ใส่ตรงที่เป็นผ้าดำๆครับ ที่เขาเอาไว้มุงเวลาปลูกต้นไม้ครับ แล้วก็ใช้ร่องนะครับ มีร่องน้ำให้เขาด้วย เพราะว่าเขาชอบความชุ่มชื้นมาก วันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับ สมุนไพรโรคไต คนจีนกินมานานแล้ว แล้วก็คนไทยกำลังนิยมเป็นอย่างมากนะครับ คนที่เป็นโรคไตอยู่นะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วลองหามากินดูนะครับ เพราะว่าหลายคนก็หายจากโรคไต เพราะว่าเจ้าหญ้าไผ่น้ำนี่แหละครับ จะกินสมุนไพร จะใช้สมุนไพรก็ให้ศึกษาข้อมูลดีๆนะครับ แล้วก็ อยากให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ จะได้รู้ว่าวิธีกินที่ถูกต้องเป็นยังไง แล้วก็วิธีต้มที่ถูกต้องเป็นยังไงนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จะกินสมุนไพรก็ให้ศึกษาข้อมูล ให้ปรึกษาผู้ที่มีความรู้ก่อนนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นใหม่เลย ไม่มีความรู้อะไรเลย แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ผมหมาย JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับ กับหญ้าไผ่น้ำของเราครับ